สวัสดีครับท่านผู้ชม เข้าสู่รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ที่ต้องบอกว่าปฏิบัติการทางทหารได้ยกระดับความเข้มข้นขึ้นสู่ขั้นสูงสุด วันนี้กองทัพไทยได้เปิดฉากปฏิบัติการล้างบางเนิน สามร้อยห้าสิบ อย่างเต็มรูปแบบ โดยมีการประสานการยิงจากทั้งสองเหล่าทัพ และที่สำคัญที่สุดคือการเปิดตัวเขี้ยวเล็บใหม่ของไทย นั่นคือจรวด DTI-2 ที่ระดมยิงถล่มแนวรับบริเวณพระวิหาร จนฝ่ายตรงข้ามจั้งตัวไม่ติด ในขณะที่หน่วยนาวิกโยธินจังหวัดตราดก็กำลังปะทะอย่างดุเดือดเช่นกัน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดทุกสมรภูมิกันครับ การปะทะได้ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ สิบ แล้ว แนวรบของกองทัพภาคที่ หนึ่ง ภาคที่ สอง และทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ยังคงมีความตึงเครียดสูง โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเนิน สามร้อยห้าสิบ และพื้นที่รอบปราสาทตาควาย ล่าสุดมีข้อมูลภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่า ตัวปราสาทตาควายฝั่งด้านทิศเหนือที่มองจากไทย พังทลายเสียหายไปไม่น้อย สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ฝ่ายกัมพูชาได้ทำการขุดเจาะฐานรากของตัวปราสาท เพื่อดัดแปลงเป็นที่กำบังหลบภัยจากการโจมตีทางอากาศของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ทำให้โครงสร้างปราสาทไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพไทยได้ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเพื่อตัดกำลังสนับสนุนของกัมพูชา ที่พยายามรุกคืบเข้ามาโจมตีฐานทหารไทยหน้าตัวปราสาท หวังจะยึดพื้นที่คืน การปะทะครั้งนี้เราต้องสูญเสียวีรบุรุษทหารกล้าไปถึงสองนาย ซึ่งร่างของพวกเขายังติดอยู่ในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามบริเวณปราสาทตาควาย หน่วยแนวหน้าได้รายงานสภาพการรบเป็นงานหินอย่างแท้จริง เพราะฝ่ายกัมพูชาใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร ผสมผสานกับยุทธวิธีแบบเวียดกงและเขมรแดง การขุดอุโมงค์และบังเกอร์ ฝ่ายกัมพูชาได้ขุดอุโมงค์ลึกใต้ดิน และสร้างบังเกอร์จำนวนมากกระจายไปทั่วเนิน สามร้อยห้าสิบ ตามแนวป่าและโขดหิน เพื่อใช้หลบภัยจากการทิ้งระเบิดของ เอฟ สิบหก และปืนใหญ่ การพรางตัว โครงสร้างเหล่านี้ถูกพรางด้วยพืชพันธุ์หนาทึบ ยากต่อการตรวจจับและโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล ยุทธวิธีแก้เกม ฝ่ายกัมพูชาแก้เกมการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่แม่นยำสูงของไทย โดยการใช้ยุทธวิธีรบระยะประชิด หรือ close quarter battle โดยอาศัยความมืดและความคุ้นเคยพื้นที่ รุกคืบเข้ามาใกล้ฐานทหารไทย เพื่อให้ไทยไม่สามารถใช้อาวุธหนักยิงสนับสนุนได้ เพราะเสี่ยงจะโดนพวกเดียวกันเอง ยุทธวิธีนี้คล้ายกับที่ทหารโซเวียตเคยใช้กับเยอรมันในสมรภูมิสตาลินกราด คือกอดคอข้าศึกรบ เพื่อหนีจากการทิ้งระเบิด เมื่อ เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิด ทหารกัมพูชาก็จะมุดลงอุโมงค์ลึก พอสิ้นเสียงระเบิด พวกเขาก็จะโผล่ขึ้นมายิงสกัดทันที ทำให้ไทยต้องถอนกำลังออกมาเพื่อเปิดทางให้ปืนใหญ่ยิงถล่ม แต่พอยิงจบ เขมรก็รุกกลับเข้ามาใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้ กองทัพบกได้แถลงเร่งด่วนถึงภารกิจกู้ร่างทหารไทยสองนายที่สูญหายจากการปะทะเมื่อคืน โดยระบุว่าเมื่อคืนสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ทั้งความมืด ทุ่นระเบิด และการยิงต่อต้านทำให้ไม่สามารถค้นหาได้ทันที แต่วันนี้จะมีการระดมกำลังทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ เพื่อนำร่างวีรบุรุษกลับมาให้ได้ท่ามกลางความเจ็บแค้นของคนไทย ที่มีการแชร์คลิปฝ่ายกัมพูชา เข้าไปยึดอาวุธจากร่างทหารไทยที่สละชีพ ข้ามมาที่แนวรบด้านกองทัพภาคที่สอง ไฮไลท์สำคัญของวันนี้คือการเปิดปฏิบัติการของจรวดหลายลำกล้อง DTI-2 ซึ่งเป็นอาวุธที่พัฒนาโดยคนไทย ความแม่นยำ รายงานระบุว่า DTI-2 มีระบบนำวิถีที่สามารถล็อกพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำราวกับจับวาง แตกต่างจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา ที่เน้นการยิงแบบปูพรมหรือหว่านแห หนึ่งร้อย นัด เพื่อหวังผลเพียงแค่ไม่กี่นัด ระยะยิง DTI-2 มีระยะยิงไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร สามารถยิงเจาะจงทำลายเป้าหมายสำคัญในแนวรบพระวิหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถต่อกรได้ แม้ฝ่ายไทยจะมีจำนวนจรวดน้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพและความแม่นยำนั้นเหนือกว่าอย่างชัดเจน ในส่วนของทัพเรือภาคที่หนึ่งด้านจังหวัดตราด การสู้รบเข้าสู่วันที่ เก้า เสียงปืนใหญ่ ปืนคอและปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังหรือปรสยังคงดังกึกก้อง แต่ประเด็นที่น่าจับตามองคือ มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถซ่อมแซม และสร้างสะพานชั่วคราวทดแทนสะพานหลักในจังหวัดเกาะกง ที่ถูก เอฟ สิบหก ของไทยระเบิดทำลายไปก่อนหน้านี้ได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ในช่วงบ่ายวันนี้ เพื่อใช้ลำเลียงกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่แนวหน้า ซึ่งถือว่าฝ่ายกัมพูชามีความรวดเร็วในการฟื้นฟูเส้นทางส่งกำลังบำรุงอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้สื่อกัมพูชายังรายงานว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันนี้ เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทย ได้ปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายในจังหวัดบันเตียเมียนเจย ซึ่งตรงข้ามกับด้านกองทัพภาคที่หนึ่ง แสดงให้เห็นว่าแนวรบด้านนี้ก็ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่คิด สรุปสถานการณ์วันนี้ กองทัพไทยยังคงเป็นฝ่ายรุกเพื่อควบคุมพื้นที่ โดยเฉพาะเนิน สามร้อยห้าสิบ ที่ต้องล้างบางให้ราบคาบ เพื่อยุติการคุกคาม แม้จะยังยึดพื้นที่ได้ไม่เบ็ดเสร็จ แต่การกดดันด้วยอาวุธหนักอย่าง DTI-2 และการประสานงานของเหล่าทัพกำลังสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฝ่ายตรงข้าม ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนาย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงตายเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย และขอสดุดีวีรชนผู้เสียสละสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ